Om Shanti.
โอมชานติ
Today is twenty-fifth
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิงหาคมปี
August twenty twenty-three.
สองพันยี่สิบสาม
Today is the day of ascension
เป็นวัน สำคัญพิเศษของ
of our sweet
แดดดี้
Prakashmani Dadiji,
ปรากาชมานีจี
a special quality
เธอนั้นมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์ เหมือนกับพ่อในวันที่
we all
ยี่สิบห้าสิงหาคม
experienced
ปีสอง
was that Dadi had great love for the Murli,
พันเจ็ด คุณสมบัติของเธอ นั้น
and she always
ก็ยังเป็นกระแสที่แผ่กระจายและก็ให้ความรู้สึก
read the Murli at least five times
ของการ อยู่กับพ่อ
before going to class.
ตลอดเวลา
So today we shall listen to the essence of the Murli.
คุณสมบัติพิเศษของ เธอนั้น ที่เราทุกคนมีประสบการณ์ก็
In the essence, Baba says,
คือ แดดดี้นั้น มีความรักอย่างใหญ่ยิ่งต่อเม
sweet children, this confluence age
อรี และก็
is the land of Brahmins,
จะอ่านเมอรี อยู่เสมออย่างน้อยสี่ถึงห้า
where you all the children come.
ครั้ง
You have obtained your inheritance from the unlimited Father,
ก่อนที่จะไปชั้นเรียน ความรักของเราที่มีต่อการศึกษาก็หมายถึง
but also enabled others
ความรักของเราที่มีต่อ
to claim it. The question for today's Murli is,
เมอริ ดา นั้นก็ ยัง
what type of intellect you need
พิเศษ และเฉพาะ
in order to understand this knowledge
ดังเช่นที่มา ตัชจวรีจักก ตัมบ้าสรัสวตีนั้นถูกรู้จักว่าเป็นมาม่าของยักษ์ย่า
very well? Answer. Those with business intellects
ในทำนองเดียวกัน
will understand this knowledge very well.
ปากาชมานีแดดดี้ก็ถูก รู้จัก
This is an unlimited business.
อย่างที่บาบาเรียกเธอว่ามินิมาม่า
Father continues to show you children
และ พร้อมกับสิ่งนั้น แดดดี้นั้นก็ยังมีความกล้า
many different methods
หาญและอยู่อย่างปราศจากร่างในธรรมชาติของเธอ
with which you can earn income. The duty of you children is to make effort.
ดังนั้นบา บา ก็จะเคยเรียก เธอ
You should
ว่าเป็นกุมาก้าเหมือนกับกุมารหรือคนผู้ที่
invent such methods that you continue to accumulate an income for yourself
คงอยู่เบื้องหน้า กุมารทั้งหลาย
and in which there is also benefit
ดังนั้นเธอจึงเป็นตัวอย่างสำหรับแต่ละคนในยักษ์ย่า
for others. Remembering the Father and doing service
เธอมีความรักกับบรามินทุกคนและแต่ละคนอย่างไม่มีเงื่อนไข
are the means of your earning income.
และเพราะฉะนั้นเธอจึงสร้างช่อง
Remembering the Father and doing service
ว่าง
are the means to earn income.
ในหัวใจของแต่ละคน
The essence for Dharna
ดังนั้นวันนี้เราจะมาฟังสาระของเมอ
of today's Murli is,
รี
first point, in order to become
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ยุคบรรจบพบกันนี้เป็นแผ่นดินของบรามิน
universally of stay in constant remembrance of
เมื่อลูกนั้นมาเป็นลูกของบรามาลูกจะต้องรับมรดกของลูกจากพ่ออันไม่มีขีด
Make yourself pure by remembering the Father
จำกัด
and the sweet Murli.
และก็ยังทำให้ผู้อื่นรับ ด้วย
Second point,
คำถามของเมอรีในวันนี้
become a spiritual guide and take
สติปัญญาชนิดไหนที่ลูกๆต้องการเพื่อที่จะเข้าใจความรู้นี้อย่าง
on the Follow the Shrimat of Divine Father
ดีมากๆ คำตอบ
make yourself
ผู้ที่
double minded.
มีสติปัญญาเป็นนักธุรกิจจะเข้าใจความรู้นี้อย่าง
Bap Dada's blessing for us children today is,
ดีมากๆนี่เป็นธุรกิจอันไม่มีขีดจำกัด
may you become master knowledgeful one.
พ่อนั้นได้แสดงให้ลูกๆเห็น
Use the power of your own speech
วิธี การที่แตกต่างกันมากมาย
to face
ซึ่งลูกสามารถหารายได้
any kind of situation.
หน้าที่ของลูกๆก็คือเพียรพยายาม
Master
ลูกควรจะประดิษฐ์วิธีการเช่นนั้น
each use the
ที่ลูกนั้นจะสะสมรายได้ให้กับตัวลูกเอง
your in
อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆและ
your own stage
ซึ่งจะมีประโยชน์ ให้กับคนอื่นๆ
stage of soul consciousness.
การจดจำพ่อและทำงานรับใช้เป็นวิธี
Situations
สำหรับการหารายได้ของลูก
from other or from matter.
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก
If your own stage is powerful,
เพื่อที่จะมาเป็นอันดับหนึ่ง
those adverse situations are nothing before.
ในลูกประคำของลูด้า ให้อยู่ใน การจดจำของพ่อตลอดเวลา
Those who are stable in
ทำตัวลูกเองให้บริสุทธิ์ด้วยการจดจำพ่อ
type of adverse situation
และบ้านที่แสนหวาน
because
จุดที่สองจงมาเป็นผู้นำทางทางจิตวิญญาณและพา
knowledgeful souls.
ทุกๆคน
They have the knowledge of all three aspects of time
ไป สู่การแสวงบุญที่แท้จริงนี้
and of all souls.
ให้ทำตามสีหมัดของพ่อผู้ เดียว
They know
แล้วทำตัวลูกเองให้เป็นผู้ที่มีมงกุฎสองชั้น
those souls under an external influence,
พรของบัพดาดาสำหรับ
and so
เราลูกๆในวันนี้
they will serve those souls
ขอให้ลูกนั้นเป็นนายผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้และใช้พลัง
wishes. They will not be afraid,
สเตตหรือสภาพของตัวลูกเองที่จะเผชิญเหตุการณ์ที่ยากลำบากต่างๆ
constantly Today's slogan is,
ขอให้ลูกนั้นมา เป็นนายผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้และใช้พลังของสเตตสภาพของตัวลูกเองที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ที่ยากลำบาก
fortunate are those who constantly sing songs of their fortune, not weakness. Fortunate are those who constantly
สเตต หรือสภาพของตัวลูกเองหมายถึงสภาพ
sing songs
ของสำนึกดวงญาณ
of their fortune if your own stage is
เหตุการณ์ที่ยากลำบากมาจากผู้คนอื่นๆหรือจากวัตถุธาตุ
those adverse situations are nothing.
แต่ถ้าสภาพของตัวลูกเองนั้นอยู่อย่างเต็มไป ด้วยพลัง
Those who are stable in their own state
เหตุการณ์ที่ยากลำบากเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรอยู่เบื้อง
afraid
หน้า
any type of adverse situation
ผู้ที่มั่นคงอยู่ในสภาพของตัวเขาเอง
because
นั้น
they have become
จะไม่กลัวเหตุการณ์ที่ยากลำบากชนิดใดๆ
knowledgeful souls. They have the knowledge of all three aspects of time
เพราะพวก เขามา เป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ พวกเขานั้นมีความรู้ของทั้งสามกาลเวลาและของดวงญาณทั้งหลาย
all souls. They know that those souls are under
พวกเขารู้ว่าดวงญาณเหล่านั้น
influence,
อยู่ภายใต้อิทธิพลภายนอก
and so they will serve those souls
และดังนั้นพวกเขาก็จะรับใช้ดวงญาณเหล่านั้น
wishes. Feelings.
ด้วยความปรารถนาดีของพวกเขา
They will not be afraid, but constantly smile.
และความรู้สึกที่บริสุทธิ์ พวกเขาจะไม่กลัวแต่จะยิ้มตลอดเวลา
Today's slogan is, fortunate are those who constantly
คติพจน์ในวันนี้
sing songs of their fortune,
โชค นั้นก็เป็นของผู้ที่
not of their weaknesses.
ร้องเพลงอยู่ในโชคของเขาตลอดเวลา
Repeat,
ไม่ใช่ความอ่อนแอของเขา
fortunate those who constantly
โชคนั้นเป็นของผู้ที่ร้องเพลงอยู่ในโชคของเขาตลอด
sing songs their fortune,
เวลา
not of their weaknesses.
ไม่ใช่ความอ่อนแอของพวกเขาอัจฉะโอมชานติ
Acha, Om.